งูผู้ภักดี คุณเคยเชื่อไหมว่า งูตัวหนึ่งอาจมีหัวใจที่ภักดีต่อชายผู้หนึ่ง มากเสียยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลาย วันนี้จะพาทุกท่านไปรับฟังตำนานรักต้องคำสาปที่จะทำให้หัวใจคุณสั่นไหว ระหว่างคนธรรมดากับงูที่เคยเป็นมนุษย์ เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ ความเสียสละ และบทพิสูจน์ของคำว่ารักแท้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆ แบบนี้ในทุกค่ำคืน งูผู้ภักดี ไผมันไปนั่งอยู่ริมธารแต่เช้าแท้หนอ เสียงชาวบ้านคนหนึ่งพูดเบาๆ เมื่อลอบเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ลำพังใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างธารน้ำใสในป่าลึก เขาคือคำปุน ชายหนุ่มผู้เงียบขรึมแต่ใจดี มีอาชีพหาของป่าขายให้คนในหมู่บ้าน เช้านั้นคำปุนนั่งนิ่งไม่ใช่เพื่อพักผ่อน แต่เพื่อรอฟังเสียง เสียงที่เขาได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาหลายคืน เสียงกระซิบแผ่วเบาจากโพรงไม้ข้างธาร เจ้าจงมาหาข้า เสียงนั้นอีกแล้ว คำปุนพึมพำ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้โพรงไม้ มือหนึ่งถือมีดปลายแหลม อีกมือค่อยๆแหวกพุ่มไม้ออก ทันใดนั้น ฟ่อ งูจงอางตัวหนึ่งพุ่งออกจากโพรงอย่างรวดเร็ว ร่างยาวใหญ่แผ่แม่เบี้ย จ้องคำปุนด้วยดวงตาคมวาว คำปุนถอยหลังทันที ใจเต้นแรง แต่แปลก เขากลับไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย เจ้าไม่กลัวข้าหรือ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขา ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันชัดเจน มันคือเสียงของงูตรงหน้า ไม่ คำปุนตอบเบาๆ พลางจ้องตางู ข้าคิดว่าเจ้าสง่างามมาก งูจ้องเขาอยู่นาน ก่อนจะลดแม่เบี้ยลง ค่อยๆเลื้อยเข้าใกล้เขาอย่างช้าๆ ข้าอยากใช้เวลากับเจ้า คำปุนตะลึง แต่ไม่หลบ เขานั่งลงกับพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย เจ้าพูดได้ เจ้าคืออะไร งูเลื้อยเข้ามาใกล้อีกนิด แล้วหยุดตรงหน้าคำปุน ดวงตาทั้งสองข้างของมันเปล่งประกายแปลกประหลาดราวกับมีเวทมนต์ ข้ามิเพียงงู ข้าเคยเป็นหญิงสาวที่ถูกสาป และเจ้าคือคนเดียวที่ฟังเสียงข้าได้ ข้ามาเกิง คำปุนตอบ เจ้าชื่ออะไร เจ้าเรียกข้าว่าใต้ก็ได้ เสียงนั้นเอ่ยตอบเบาๆและชัดเจน คำปุนนั่งนิ่งอยู่นาน ไม่กล้าขยับ เขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดคือความฝัน แต่ความอ่อนโยนในแววตางูกลับทำให้เขารู้ว่า นี่คือความจริง เจ้าอย่างใดใจดีเหลือเกิน ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตราบใดที่เจ้ามีเกลียดข้า งูใต้พูดจบก็เลื้อยเข้ามาโอบรอบขาเขาเบาๆ เหมือนเป็นเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักกันมาก่อน ในหัวใจของคำปุนไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อน มันอบอุ่น ลึกลับ และชวนให้ค้นหา ณ ลำธารในป่าลึกแห่งนั้น เรื่องราวระหว่างคนกับงูได้เริ่มต้นแล้ว แสงแดดยามสายของเช้าวันใหม่ส่องลอดญาติไม้ลงมาถึงลำธารกลางป่าลึก เสียงนกร้องเบาๆคลอเคลียไปกับเสียงธารน้ำไหลคำปุนนั่งอยู่ที่เดิม ใบหน้ายังเปื้อนคำถาม เจ้าคือผู้หญิงที่ถูกสาปจริงหรือ เขาถามขึ้นขณะที่งูจงอางนามว่าใต้เลื้อยมาขดตัวอยู่ข้างกายอย่างสงบ ใช่ เสียงของใต้ยังดังขึ้นในหัวเขาอย่างชัดเจน เมื่อหลายร้อยปีก่อน ข้าเคยเป็นหญิงสาว คำปุนหันขวับมางูทันที เจ้าพูดจริงหรือ เจ้ามีได้ฝัน ข้าอยู่ตรงนี้ และข้าคือผู้ที่เคยมีชีวิตดั่งมนุษย์เช่นเจ้า คำปุนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเบาๆว่า แล้วเจ้าถึงกลายเป็นงู งูเลื้อยช้าๆเข้าไปใกล้ เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป ดวงตาสีทองของงูจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขา เพราะความรัก ความรัก คำปุนเลิกคิ้ว ข้ารักชายผู้หนึ่ง เสียงของใต้อ่อนลง แต่ข้าถูกหักหลัง เจ้าถูกสาปเพราะความรัก ใช่ ความรักที่ข้าฝากไว้ผิดคน ใต้กล่าวเสียงเศร้า คำปุนเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างในตัวของงูตนนี้ ไม่ใช่เพียงความลึกลับ แต่ความเศร้า ความอดทน และความจริงใจ แล้วเจ้าต้องเป็นงูตลอดไปหรือไม่ มิได้ ใต้ตอบ หากมีใครสักคนที่ยอมรับข้าในร่างนี้ ด้วยใจจริง ไม่หวาดกลัว ไม่ขยะแขยง และรับข้าด้วยหัวใจ ข้าจึงจะหลุดจากคำสาป คำปุนเงียบไปนาน สายตาเขาหยุดที่ดวงตาคู่นั้น เจ้าอยู่ตัวคนเดียวมานานแค่ไหนแล้ว ข้าไม่ได้นับเวลาอีกต่อไปแล้ว แล้วเจ้าถึงเลือกมาหาข้า ใต้เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เพราะเจ้าคือคนแรกที่ไม่กลัวข้า และมองข้าด้วยสายตาที่ต่างจากคนอื่น คำปุนยิ้มบางๆ พลางเอื้อมมือไปลูบหัวงูอย่างช้าๆ แปลกจริง ทั้งชีวิตข้าไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่ตอนนี้ข้าอยากฟังเจ้า อยากอยู่กับเจ้า ใต้เลื้อยเข้ามาใกล้อีกเล็กน้อย เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เจ้ารู้ไหม สิ่งที่เจ้าทำเมื่อครู่ คำพูดของเจ้าทำให้ข้าอบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด คำปุนหัวเราะเบาๆ แปลว่าข้าใจดีเกินไปงั้นสิ เจ้ามิใช่แค่ใจดี เจ้ากำลังเปิดหัวใจให้กับบางสิ่งที่โลกนี้ไม่อาจเข้าใจ ใต้พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในทุกวัน คำปุนจะมาหาใต้ที่ลำธารเดิม เขาพูดคุยกับเธอเหมือนเพื่อนแท้ บางครั้งก็พูดคนเดียว บางครั้งก็ฟังเธอเล่าเรื่องในอดีต ทั้งเรื่องของความรัก การถูกทรยศ และการรอคอยอันยาวนาน กระทั่งวันหนึ่ง ใต้ก็หายไป คำปุนไปนั่งรออยู่ที่เดิม จนแดดเริ่มตก ใต้ เจ้าอยู่ไหน เจ้ากลับมาเถอะ แต่เงียบไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีร่างของงู ไม่มีแม้แต่ร่องรอย หัวใจของเขาเต้นแรงกว่าทุกครั้ง เขารู้แล้วว่า ตัวเองไม่อยากสูญเสียงูตนนั้นไป ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรก็ตาม ทันใดนั้น เสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากโพรงไม้ คำปุน เจ้ากำลังคิดถึงข้าอยู่ใช่ไหม คำปุนหันขวับไปทันที เจ้าอยู่ไหน ข้าอยู่นี่ ข้าอยากพิสูจน์ใจเจ้า เสียงนั้นเบาลงเรื่อยๆก่อนจะจบลงด้วยคำหนึ่ง หากเจ้ารักข้าจริง จงตามหาข้าที่เถื่อนผาเงา ก่อนคืนจันทร์เต็มดวง คำปุนลุกขึ้นยืนทันที หัวใจเต้นรัว เถื่อนผาเงา คำปุนทวนเสียงนั้นด้วยความงุนงง ข้าจะไปหาเจ้า ใต้ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร ข้าจะไปหาเจ้าแน่แท้
ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านใบไม้แห้งที่ปกคลุมผืนดินของป่าดงลึก คำปุนสะพายย่ามใบเก่า คาดมีดพร้าข้างตัว และเดินมุ่งหน้าไปยังสถานที่ลึกลับที่เขาไม่เคยไปมาก่อน เถื่อนผาเงา เจ้าจะเอาจริงหรือนี่คำปุน เขาพึมพำกับตัวเองขณะเดินฝ่าหมอกบางที่ปกคลุมพื้นป่า แต่คำสัญญาในใจแน่นหนาเกินกว่าจะถอยหลังกลับ เสียงของใต้ยังคงดังก้องในหัวของเขา ราวกับเสียงลมหายใจของป่าใหญ่ ข้าจะไปหาเจ้า ไม่ว่าทางจะไกลเพียงใด ระหว่างทาง เขาได้พบกับสิ่งประหลาด เสียงลมที่เหมือนมีเสียงกระซิบ นกเงือกตัวใหญ่บินเฉียดหัวผ่านไปพร้อมเสียงร้องโหยหวน และในบางครั้ง เขาเห็นเงาของงูใหญ่เลื้อยผ่านสายตาอย่างรวดเร็ว ต้าย ใช่ไหม เจ้าแอบมองข้าอยู่ใช่ไหม แต่ไม่มีคำตอบ เขาเดินฝ่าดงทึบมาหลายชั่วโมง จนกระทั่งสายตาเห็นภูผาสูงตระหง่านที่โผล่พ้นหมู่ไม้ นั่นแหละ เถื่อนผาเงา ภูผานั้นสูงชัน ด้านบนมีหมอกลอยปกคลุมตลอดเวลา ตีนผาเต็มไปด้วยเถาวัลย์และไม้เลื้อย คำปุนไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เขาค่อยๆปีนขึ้นไป มือหนึ่งจับเถาวัลย์ มือหนึ่งยันหิน เสียงหอบหายใจของเขาดังก้องในอก ระหว่างทาง ปีนขึ้นไปได้ครึ่งทาง เขาได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นหอมเย็นแปลกประหลาดลอยมาในอากาศ กลิ่นนี้ข้าเคยได้กลิ่นตอนอยู่ใกล้เจ้าใต้ ทันใดนั้น เขาเห็นบางอย่างข้างทาง ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่ริมหน้าผา เธอสวมชุดขาว ผมยาวสยาย และมีบางอย่างแปลกตา ใต้ เขาเรียกเสียงดัง หญิงสาวหันกลับมาช้าๆ แต่สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา ผิวของเธอมีลวดลายเกล็ดสีเงินสะท้อนแสงตะวัน ใบหน้าสวยเย็นชา ดวงตาสีทองนั้น ใช่เลย ดวงตาของงูจงอารังที่เขาคุ้นเคย เจ้า มาจริงๆ เธอพูดเสียงเบา ข้าไม่เคยคิดจะถอย เจ้าขอให้ข้ามา ข้าก็มา คำปุนตอบพร้อมยิ้มบางๆ เจ้าเห็นร่างแท้ของข้าแล้ว เจ้ากลัวหรือไม่ คำปุนยิ้มไปครู่หนึ่ง ก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้เธออีกก้าวหนึ่ง ข้าบอกแล้วว่าข้ามิได้รักเปลือกภายนอก ข้ารักความจริงที่อยู่ในเจ้า หญิงสาวผู้นั้นน้ำตาไหล แต่ไม่ใช่น้ำตาธรรมดา มันคือหยดใสที่ประกายเหมือนหยดน้ำค้างบริสุทธิ์ ข้าไม่อยากเชื่อว่าจะมีคนเช่นเจ้าในโลกใบนี้ คำปุนเอื้อมมือไปแตะมือเธอ เกล็ดงูค่อยๆเลือนหายไปใต้ผิว มือของเธอกลายเป็นมือมนุษย์อีกครั้ง ข้าไม่สนว่าเจ้าคืออะไร ถ้าใจของเจ้าคือใจแท้ ข้าก็จะอยู่ข้างเจ้า เธอกระชับมือเขาแน่นขึ้น คำปุน ข้าขอบใจเจ้ายิ่งนัก แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น หมายความว่าอย่างไร เถื่อนผาเงามิใช่เพียงที่แห่งการพิสูจน์ใจ แต่มันคือที่เก็บดวงวิญญาณของข้า หากเจ้าจะรักข้าได้จริง เจ้าต้องยอมแลกเปลี่ยนบางสิ่ง แลกอะไร ใต้หันมามองเขาอย่างแน่วแน่ ชีวิตหนึ่ง เพื่อชีวิตหนึ่ง เสียงลมบนหน้าผาพัดแรงขึ้น คำปุนมองตาเธอและรู้ในทันทีว่า เส้นทางนี้จะไม่วันธรรมดาอีกต่อไป ถ้ามันคือสิ่งที่จะทำให้เจ้าหลุดพ้นจากคำสาป เขาพูดเสียงหนักแน่น ข้าจะยอมแลกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หญิงสาวผู้เคยเป็นงูยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้แล้วว่า ชายผู้นี้มิได้มาเพื่อสงสาร แต่มาเพื่อรัก อย่างแท้จริง แสงจากพระอาทิตย์เริ่มเลือนราง เมื่อเมฆดำครึ้มเคลื่อนตัวช้าๆ ปิดบังท้องฟ้าเบื้องบน ณ ลานหินบนยอดเขาเถื่อนผาเงา บัดนี้กลายเป็นสถานที่แห่งคำมั่น และการแลกเปลี่ยน คำปุนยืนอยู่กลางลานกว้าง ห้อมล้อมด้วยแท่งหินรูปร่างประหลาด ผิวขรุขระเหมือนฟันเขี้ยวสัตว์ เขามองไปรอบๆ รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แตกต่างจากที่ใดๆ ใต้ หญิงสาวผู้เคยเป็นงู เลื้อยกลับคืนสู่ร่างของนางงูจงอางขนาดใหญ่ กายของเธอพันรอบเสาหินตรงกลางลาน แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าและกลัว เจ้าจะไม่เปลี่ยนใจจริงๆ หรือนี่ เสียงของเธอดังขึ้นในหัวของเขาอีกครั้ง ข้าไม่ถอย คำปุนตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ถึงข้าจะต้องตาย ข้าก็จะยอม เพื่อให้เจ้าหลุดพ้น ใต้ขยับร่างช้าๆ ข้ากลัว กลัวว่าเจ้าจะตายจริงๆ กลัวว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีก เจ้ารอคนมานับร้อยปี วันนี้ข้าอยู่นี่แล้ว เจ้าจะไม่ต้องรออีกต่อไป ทันใดนั้น เสียงแผ่นดินสั่นเบาๆ ก็ดังขึ้นจากใต้พื้นลานหิน เริ่มแล้ว ใต้พึมพำ พิธีแห่งการแลกเปลี่ยน พื้นหินที่คำปุนยืนอยู่สั่นสะเทือน เถาวัลย์สีดำพุ่งขึ้นจากพื้น รัดแขนขาของเขาแน่น ราวกับพลังจากนรกใต้ดิน อา เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ใต้คำปุน ใต้ร้องด้วยเสียงสั่นๆ แสงสีแดงเลือดผุดขึ้นจากพื้นดิน พร้อมกับโครงกระดูกนับสิบเลื้อยขึ้นจากหลุมลึก เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังสะท้อนภูผา เจ้าแน่ใจหรือว่าจะมอบดวงวิญญาณให้แก่ข้า เสียงแหบพร่าดังขึ้นกับกลางลาน ควันดำรวมตัวเป็นร่างเงาสูงใหญ่ ไม่มีหน้า มีแต่แสงสีแดงตรงดวงตา ข้าคือผู้เฝ้าคำสาปแห่งผาเงา เจ้าต้องเลือกระหว่างชีวิตของเจ้า หรือชีวิตของหญิงงูตนนั้น ข้ายอม คำปุนตะโกน ปล่อยเธอไปแล้วเอาชีวิตข้าไปแทน เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังลั่นไปทั่วภูผา <laughs> เจ้าแน่ใจจริงหรือ เพราะหากลั่นวาจาแล้ว ไม่มีวันย้อนกลับ คำปุนกัดฟันแน่น ข้าไม่เปลี่ยนใจ ข้าเลือกแล้ว ทันใดนั้น พื้นดินใต้ตัวเขาแยกออกเป็นรอยลึก แสงสีดำทะลักขึ้นมา ร่างเขาถูกดึงลงสู่หลุมแห่งวิญญาณ เสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดดังสะท้อนออกจากหุบเหว ใต้เลื้อยไปหาเขา ไม่ คำปุน เจ้าอย่าไป แต่สายเกินไปแล้ว ร่างของคำปุนจมหายไปในความมืด ความเงียบปกคลุมทั้งลานหิน หญิงงูผู้เฝ้ารอกรีดร้องสุดเสียง ร่างของเธอเริ่มสั่นสะท้าน แสงสีเงินระเบิดออกจากเกล็ดทั่วกาย ไม่ ข้าไม่ต้องการแบบนี้ ข้าไม่ต้องการเสียเขา แสงสีเงินปะทะกับพลังสีดำจากหลุมลึก เกิดการปะทะครั้งใหญ่ ก้อนหินกระเด็นปลิว เสาหินหักถล่ม ต้นไม้สั่นสะเทือนเหมือนโลกทั้งใบจะถล่มลงมา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลุม ใต้ ข้าไม่เป็นไร เสียงนั้น เสียงของคำปุน ดังขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่ชัดเจน และร่างของเขาค่อยๆลอยขึ้นจากความมืด ใต้เลื้อยเข้าหาเขาทันที ก่อนจะกลายเป็นหญิงสาวแล้วพุ่งเข้ากอดเขาแน่น เจ้าไม่ตาย ข้านึกว่าเสียเจ้าไปแล้ว เธอร้องไห้สะอึก กอดเขาแน่นจนแทบขาดใจ คำปุนยิ้มอ่อน ข้าคงยังไม่ถึงเวลา แล้วเสียงแผ่วเบาของผู้เฝ้าคำสาปก็ดังขึ้นอีกครั้ง เพราะเจ้ามอบความรักให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คำสาปจึงยอม ยอมให้ดวงวิญญาณของเจ้ายังอยู่ เพื่อเฝ้ารักแท้ของงูผู้ถูกลืม เสียงนั้นเงียบไป พร้อมกับร่างเงาสูงใหญ่สลายหายไปในอากาศ แสงแรกของพระอาทิตย์ยามเย็นสาดผ่านเมฆหมอก บนผาเงาที่เคยเยือกเย็นบัดนี้อบอุ่นจนหัวใจเต้นแรง ใต้เงยหน้ามองเขา น้ำตาไหลไม่หยุด เจ้า เจ้าคือคนแรกที่ทำให้ข้าเชื่อว่า ความรักแท้ยังมีอยู่จริง คำปุนยิ้มก่อนจะกุมมือเธอไว้แน่น จากนี้ไปข้าจะอยู่ข้างเจ้า ไม่ว่าในร่างใด โลกใด หรือภพใด และแล้ว บนเถื่อนผาเงา ความรักต้องคำสาปก็ถูกปลดปล่อย
หลังจากคืนที่เถื่อนผาเงาเกิดพายุเวทมนต์แห่งความรักและการแลกเปลี่ยน คำสาปหลายร้อยปีก็ได้คลายออก เสียงแห่งความทุกข์ทรมานที่เคยแว่วอยู่ในผืนป่า ค่อยๆเงียบลง โลกดูเหมือนจะสงบอีกครั้ง แต่ลึกลงไปในหัวใจของคำปุนและใต้ ยังมีบางสิ่งที่ค้างคา ความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เจ้าจะกลับไปอยู่ในหมู่บ้านของเจ้าหรือไม่ ใต้ถามในขณะที่นั่งพิงอยู่ข้างคำปุนบนลานหินที่เงียบสงบ คำปุนเงียบไปครู่หนึ่ง ข้าไม่แน่ใจ หากข้าพาเจ้ากลับไป ผู้คนจะหวาดกลัว เจ้าคงถูกมองว่าเป็นปีศาจ ข้าชินแล้ว ใต้ตอบเบาๆ ข้าถูกเรียกว่างูปีศาจมานานนับศตวรรษ แต่สำหรับข้า คำปุนจับมือเธอแน่น เจ้าไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย เจ้าเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดในชีวิตข้า ใต้ยิ้มบางๆ น้ำตาคลอ ดวงตาสีทองของเธอเปล่งแสงใต้เงาจันทร์ที่เริ่มโผล่พ้นฟากฟ้า เจ้ารู้ไหม เธอพูดเบาๆ แม้คำสาปจะคลาย แต่สิ่งหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ คือเส้นสายเลือดแห่งงู มันไม่มีวันหายขาด ข้าอาจกลับคืนร่างงูเมื่อใดก็ได้ หากหัวใจของข้าอ่อนแอ หรือหากเจ้าทอดทิ้งข้า คำปูนสบตาเธอนิ่งๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ต่อให้เจ้าเป็นงูตลอดชีวิต ข้าก็จะอยู่เคียงข้างเจ้า ใต้เบิกตากว้าง น้ำตาหยดลงที่มือของเขา ข้ากลัว กลัวว่าคนอย่างเจ้าจะมีอายุเพียงไม่กี่สิบปี ส่วนข้าหากคำสาปยังตกค้าง ข้าอาจอยู่ต่อไปอีกนับร้อยปี งั้นเราก็ต้องใช้เวลาที่มีให้คุ้มค่าที่สุด คำปุนลุกขึ้นยืน หยิบผ้าผืนเล็กออกมาจากย่าม และคุกเข่าต่อหน้าเธอ ใต้ จงเป็นคู่ชีวิตของข้าเถิด ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ในร่างใด จะมีคำสาปหรือไม่ ข้าขอใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกับเจ้า ใต้เอามือปิดปาก น้ำตาไหลพราก ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะหัวใจที่ถูกเยียวยาจนเต็มเปี่ยม เธอกล่าวด้วยเสียงสะอื้น ข้ายอม ข้ายอมเป็นของเจ้า ตั้งแต่วันแรกที่เราสบตากันข้างทานนั้น ใต้ค่อยๆ แปลงร่างจากหญิงสาว กลับเป็นงูจงอางที่งดงามที่สุด ลำตัวยาวและสง่างามแผ่แม่เบี้ยออกอย่างสงบ เธอเลื้อยเข้ามาพันรอบร่างของคำปุน ราวกับสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเถื่อนผา ทันใดนั้น ก็จันทร์เต็มดวงก็ปรากฏบนท้องฟ้า กลมโตและสว่างจ้า ราวกับรับรู้ถึงคำมั่นสัญญาระหว่างชายและงูผู้ภักดี พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าออกที่นี่ ไม่ไปที่หมู่บ้าน แต่ไปยังที่ที่ไม่มีใครตามหาเราได้ ในป่าลึก ใต้ถาม ใช่ ที่ที่เจ้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ และข้าจะล่าหาอาหาร ดูแลเจ้า เป็นเช่นนี้จนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะพรากข้าไป ใต้เลื้อยเข้ามากอดเขาแน่นด้วยลำตัวอุ่นๆ นุ่มเหมือนผ้าคลุมในฤดูหนาว คำปุน หากวันใดเจ้าจากไป ข้าจะขดตัวอยู่ข้างหลุมของเจ้า ไม่จากไปไหน งั้นเราก็ต้องอยู่นานๆสิ เขาหัวเราะเบาๆ แล้วเอื้อมมือไปลูบหัวของเธอ อยู่ด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายของฟ้าและดิน เสียงใบไม้ไหวพลิ้วเบาๆ ลมเย็นพัดผ่านอย่างนุ่มนวล คลอบกล่อมให้ทั้งสองนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ใต้แสงจันทร์ที่ส่องผ่านแมกไม้ รักของคนกับงูอาจจะไม่เหมือนคู่ใดในโลก แต่มันคือรักแท้ที่ไม่มีคำว่าเงื่อนไข
หลังจากคำมั่นสัญญาบนเถื่อนผาเงาในคืนจันทร์เต็มดวง คำปุนกับใต้ก็ออกเดินทางหาที่อยู่ใหม่ในหุบเขาลึก อันห่างไกลจากผู้คน ที่ซึ่งโลกภายนอกไม่อาจเข้าถึง ที่ซึ่งรักของคนกับงูจะได้หยั่งรากลึกโดยไม่ถูกรบกวนจากอคติของผู้ใด ใต้พาเขามายังถ้ำลมหายใจ ถ้ำโบราณที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านน้ำตกใหญ่ ภายในถ้ำไม่มืดมนอย่างที่คิด แต่กลับมีแสงสีฟ้าเรืองรองจากเกล็ดงูที่ตกค้างบนผนังหินราวกับอัญมณี ที่นี่ ข้าเคยอยู่มาก่อนนานแสนนานแล้ว ใต้เอ่ยขณะเลื้อยนำหน้า คำปุนเดินตามไป พิงไม้เท้าแล้วมองไปรอบๆ เหมือนถ้ำในนิทาน เขากล่าวเบาๆ อบอุ่น ไม่ใช่ถ้ำที่มีแต่มืดมิดกับความกลัว
ใต้หยุดเลื้อย หันมาแปลงร่างกลับเป็นหญิงสาว เธอสวมชุดผ้าไหมบางเบาที่ถักทอจากหญ้าแห่งผาพูด ทอแสงจันทร์สะท้อนในดวงตา เธอพูดเสียงนุ่มว่า ข้าอยากให้ที่นี่ เป็นที่สุดท้ายของชีวิตเรา คำปุนพยักหน้าช้าๆ แล้วมองออกไปยังป่าเขียวขจีข้างนอก ที่นี่ไม่มีใครตามหาเรา ไม่มีใครรังเกียจ ไม่มีใครสาปแช่ง มีแค่เรา กับเวลา หลายปีผ่านไป คำปุนยังคงออกเดินล่าสัตว์ เก็บเพื่อสมุนไพร ในขณะที่ใต้เฝ้าดูแลถ้ำ ดูแลเขา ดูแลทุกย่างก้าวของชีวิตอย่างอ่อนโยน แต่กาลเวลาก็มิอาจหยุดนิ่ง ผมหงอกเส้นแรกของคำปุนปรากฏขึ้น มือที่เคยแน่นกลับเริ่มสั่น วันหนึ่ง เขาล้มลงข้างลำธารไม่ไกลจากถ้ำ ใต้เลื้อยเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็ว คำปุน เจ้าเป็นอะไร เขาหายใจถี่ ดวงตาเริ่มพร่ามัว แต่กลับยิ้ม ถึงเวลาแล้วสินะ ข้ารู้ตัวดี เจ้าไม่ต้องร้องไห้ ไม่ ใต้แผดเสียง ใต้แผดเสียง ข้ายังไม่พร้อม ข้ายังอยากอยู่กับเจ้า เจ้าจะอยู่ นานกว่าข้า แต่สัญญาเถิด ว่าเจ้าจะไม่จมอยู่กับความเศร้า ใต้ร้องไห้ในร่างงู น้ำตาของเธอไหลอาบลำคอยาวๆ ข้าจะเฝ้าเจ้าทุกวัน ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ในรูปไหน ข้าจะรอวันได้พบเจ้าใหม่ในชาติหน้า คำปุนยื่นมือออกมา ใต้เลื้อยเข้าไปขดกายรอบเขาอีกครั้ง เหมือนคืนแรกที่พบกัน ใต้ ขอบใจเจ้า ที่รักข้า แม้ข้าจะเป็นเพียงชายธรรมดาคนหนึ่ง และข้าก็ขอบใจเจ้า ที่ทำให้ข้าได้รู้จักคำว่ารักอีกครั้ง ร่างของคำปุนแน่นนิ่ง ใต้ซุกหัวไว้ที่อกของเขาอยู่อย่างนั้น เงียบและอ่อนโยน เวลาผ่านไปอีกหลายปี ไม่มีใครรู้ว่า ลึกเข้าไปในหุบเขา มีงูจงอางขนาดมหึมาขดตัวเฝ้าก้อนหินเล็กๆ ที่สลักชื่อ คำปุน ไว้บนนั้น ทุกคืนจันทร์เต็มดวง เสียงเพลงเศร้าก็แว่วออกมาจากถ้ำลมหายใจ ราวกับเสียงของหญิงสาวคร่ำครวญหาคนรักที่ไม่มีวันกลับมา และเมื่อใดที่คนหลงป่าเดินผ่านใกล้บริเวณนั้น จะมีเสียงหนึ่งกระซิบในลมเบาๆ ว่า ข้าจะเฝ้ารอเจ้า จนกว่าดินฟ้าจะมลาย